สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ของครูณัช Breakup Expert นะคะ วันนี้ค่ะณัชจะมาบอกถึงสัญลักษณ์นะคะ ว่าใครบางคนเนี่ยกำลังค่อยๆวางแผนที่จะหายออกไปจากชีวิตคุณนะคะ มันมีสัญญาณอะไรบ่งบอกบ้างนะคะ วันนี้ค่ะณัชรวบรวมมาได้ทั้งหมด 8 สัญญาณนะคะ ที่เป็นการบ่งบอกค่ะ ว่าเขาเนี่ยกำลังจะหายออกไปจากชีวิตคุณ ใครหลายๆคนนะคะ ต้องเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างแหละในชีวิตนะ ณัชเองก็เคยเจอนะคะ แล้วก็ตัวเราเองก็เป็นทั้งคนที่หายไปและก็คนที่ถูกคนอื่นหายไปนะคะ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตเนาะแต่ว่าวันนี้ค่ะณัชก็รวบรวมมาให้แล้วนะคะ ว่าจากการที่ประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นมันมีอะไรบ้างนะคะ ที่มันเป็นข้อหลักๆเลยนะคะ ที่เป็นสัญญาณว่าเขาเนี่ยกำลังจะหายออกไปจากชีวิตคุณค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ การคุยของคุณและเขานั้นมันดูสั้นลงนะ ข้อความที่คุณและเขาส่งหากันค่ะ มันเป็นข้อความที่แบบว่าบรรทัดเดียว สั้นๆ ตอบสั้นๆ ถามคำตอบคำอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเมื่อก่อนจากที่เมื่อก่อนค่ะ เคยคุยกันโอ้โหยาวเหยียดมาก แม้จะเป็นการถามตอบกันนะคะ ก็เป็นการถามตอบที่ยาวมากๆนั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ เราส่งข้อความไปแม้ข้อความเราจะไม่ยาวมาก แต่เขาตอบกลับมาสั้นๆ ตอบกลับมาห้วนๆ นั่นแหละค่ะ เป็นสัญญาณนะคะ ว่าเขาเองเนี่ยเริ่มแล้วค่ะ เริ่มจะต้องการที่จะหายออกไปจากชีวิตของคุณแล้วนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะเขาหมดความสนใจในตัวคุณแล้วนั่นเองนะ เพราะว่าข้อความที่คุณคุยกับเขามันดูไม่ได้น่าสนใจอีกต่อไปแล้ว ทั้งๆที่เมื่อก่อนเวลาคุยกันเนี่ย โอ้โห เราคุยกันแบบไฟแลบเลยนะ ส่งไปส่งกลับ ส่งไปส่งไปส่งกลับอย่างนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะเขายังมีความสนใจในตัวคุณอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะ เขาหมดความสนใจไปแล้วนะคะ มันก็เลยทำให้การคุยกันมันดูน่าเบื่อนะคะ เขาเองก็ไม่ได้อยากที่จะตอบอะไรคุณสักเท่าไหร่นะคะ เป็นการตอบแบบสั้นๆ ถามคำตอบคำ ตอบห้วนๆนั่นเอง นะคะ ต่อไปข้อ2ค่ะ ตอบกลับมาด้วยสติกเกอร์หรืออีโมจิแค่นั้นนะ เพราะอะไรคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะ อ่านข้อความปุ๊บกดสติกเกอร์ ตึ้ง จบ ฉันไม่ต่อบทสนทนาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตอบกลับไปแค่โอเคนะ สัญญา สติกเกอร์แค่โอเคแค่นั้นเองนะ แล้วก็จบ ไม่มีการต่อเติมอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการชวนคุยเพิ่มนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะการส่งสติกเกอร์นั้นน่ะ มันเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยอยากจะตอบอะไรเท่าไหร่นะคะ ซึ่งลองมองกลับมาตัวเองนะ ว่าเราก็เคยเป็นอย่างนั้นนะคะ บางทีคุยอยู่เราก็ไม่รู้จะตอบอะไรแล้วนะคะ เราก็จะส่งสติกเกอร์ไป ไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนรัก เป็นแฟน เป็นคนที่คุยอยู่นะคะ กับเพื่อนเองก็เหมือนกันค่ะ บางทีเราก็เกรงใจเขานะ แล้วเราก็ไม่รู้จะชวนคุยอะไรแล้ว ถูกไหมคะ เราก็ส่งแค่สติกเกอร์กลับไปนะคะ อีกฝ่ายก็เป็นการรู้กันเนอะว่าโอเค เราจบบทสนทนากันเพียงแต่เท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เมื่อเขาส่งแต่สติกเกอร์หาคุณอย่างเดียวค่ะ ไม่มีการคุยเพิ่ม ไม่มีข้อความใดๆทั้งสิ้นนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นสัญญาณค่ะ สัญญาณที่2ว่าเขาเองเนี่ยกำลังวางแผนที่จะหายออกไปจากชีวิตคุณนั่นเองต่อไปค่ะ ข้อ3นะคะ คุณเป็นฝ่ายเข้าหาตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าเช้าสายบ่ายเย็นมีแต่ฉันเนี่ยแหละที่ส่งข้อความไปคนเดียว ไม่เห็นเธอจะส่งกลับเลยนะ ตื่นนอนมาฉันก็ทักไป morning แล้ว กลางวันฉันก็ทักไปถามแล้วกินข้าวหรือยัง ตอนก่อนนอนฉันก็ทักไปแล้วฝันดีนะ นอนกี่โมง แต่อีกฝ่ายนิ่งตอบมาอย่างเดียว ถามคำตอบคำ ถามไปก็ตอบมา ถ้าไม่ถามไปก็ไม่ตอบมา ถ้าไม่ทักไปก็ไม่มีการส่งข้อความใดๆกลับมาเลยทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ อันนี้เรียกได้ว่ามันเป็นสัญญาณมาแล้ว เขาเรียกว่ากลิ่นเริ่มมาแล้วนะ ว่าเขาเองเนี่ยกำลังที่จะหายออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เขากำลังวางแผนอยู่ในหัวเขาค่ะ ว่าเอ๊ะ ฉันจะออกไปตอนไหน ฉันจะออกไปยังไงดีนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ4 ข้อ4เรียกว่าเป็นการที่แบบ ส่งอะตอบส่งพิมพ์ผิดมาก็ไม่สนใจนะคะ พิมพ์ผิดมาก็ช่างมัน <laughs> นะ บางทีแป้นมันติดกันก็พิมพ์ผิดก็ตามนั้นแหละ ไม่แก้ไม่อะไรนะคะ ส่วนคนที่ได้รับข้อความได้รับสารก็ยังงงๆว่าเอ๊ะ บางทีมันแปลว่าอะไรเหรอ ข้อความนี้โค้ดนี้โค้ดลับอันนี้มันคือโค้ดอะไรนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะเขาพิมพ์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 แล้วเขากดส่งแล้วเขาก็ปิดบทสนทนานั้นไปค่ะ เขาไม่ได้มาตรวจทาน เขาไม่ได้มาสนใจว่า เอ๊ะ ฉันพิมพ์อะไรกลับไปเมื่อกี้นะคะ เพราะเรียกได้ว่าแบบก็ไม่ได้สนใจแล้วอ่ะ ไม่ได้สนใจที่จะตอบอะไรนะคะ แล้วการคุยค่ะ มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ จากเมื่อก่อนครับ คะขาจ๊ะจ๋า ตอนนี้พิมพ์ห้วนๆ พิมพ์สั้นๆ ขอเพียงแค่ได้ตอบไปตามหน้าที่แค่นั้นพอนะคะ แม้พิมพ์อะไรผิดฉันก็ไม่สนใจทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขากำลังจะหายไปแล้วนะคะ ต่อไปข้อ5ค่ะ เขายุ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วคอยแต่ยกเลิกนัดที่นัดกับคุณไว้นะคะ ยกเลิกกันในนาทีสุดท้ายเลยด้วยซ้ำนะคะ ก็ เรียกได้ว่าบางทีนะ ถ้าเรามองย้อนกลับไปนะคะ เมื่อตอนที่เราคบเราคุยกันใหม่ๆ เราจีบกันใหม่ๆนะ เธอก็ยุ่งอย่างนี้ แต่ทำไมเธอถึงมีเวลาตอบข้อความเรา แต่ตอนนี้ค่ะ อ้างว่ายุ่ง อ้างว่างานเยอะนะคะ อ้างอย่างนั้น อ้างอย่างนี้ อ้างต้องไปธุระกับผู้ใหญ่ ต้องไปกินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องไปกับเจ้านาย อะไรแบบนี้นะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้เปลี่ยนที่ทำงานด้วย ทำไมงานเธอถึงแบบว่ามันล้นมือขนาดนั้นนะคะ ไม่ว่างตอบฉันเลยเหรอ บางคนส่งข้อความไปเช้าค่ะ ตอบอีกทีก่อนนอนนะคะ ไอ้ฝ่ายรอก็รอไปเถอะเนอะ ว่าแบบ เมื่อไหร่จะตอบกลับมาสักทีนะคะ อันเนี้ยก็เป็นสัญญาณได้แหละว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เขาไปโฟกัสที่อื่น ไปโฟกัสกับสิ่งอื่นแทนนะ มันเลยทำให้เขาแบบ ไม่อยากตอบนะคะ ไว้ก่อน อ่านเห็นแล้วแหละ ณัชเชื่อว่าเห็นนะ <laughs> โดยปกติแล้วเราจะเห็นข้อความนะคะ แต่เราเลือกที่จะไม่ตอบ เพราะอะไร เพราะเราไม่อยากจะตอบ เรายังไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะตอบนะคะ แต่ถ้าจิกเข้ามามากๆค่ะ ก็จะบอกไปว่างานยุ่งนะคะ นัดกันเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าไม่อยากไปเลย cancel นัดนะ ในนาทีสุดท้ายเลยอะนะ แบบเหมือนทำตามหน้าที่ แต่ใจมันไม่ไปแล้วอะ เพราะฉะนั้นยกเลิกเถอะ พอดีว่ามีงานด่วนเข้ามานะคะ พอดีต้องไปกับหัวหน้า ต้องไปกับเจ้านาย ต้องไปงานเลี้ยง ต้องไปกับคุณพ่อคุณแม่อะไรแบบนี้นะคะ ข้ออ้างสารพัดเหตุผลค่ะ พันหมื่นเหตุผลค่ะ ยกมาเลยค่ะนะ ว่านู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะคะ ต่อไปค่ะ เขารู้สึกว่าเอ้ย ไม่ใช่เขารู้สึก ตัวเราค่ะ รู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณตัวเองค่ะนะ สัญชาตญาณตัวเองบอกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคนที่คุยกันมาค่ะ คุยกันอยู่ทุกวี่ทุกวันค่ะ เมื่ออีกฝ่ายนึงเปลี่ยนไป ทำไมอีกฝ่ายจะไม่รู้ ถูกไหมคะ อย่างณัชเนี่ยคุยกับแฟนนะ สมมุติว่าเราคุยกันนะ แล้วณัช งอนอยู่แต่เราไม่ได้บอกเขาว่าเรางอนใช่ไหมคะ เรางอนอยู่แล้วคำพูดเราเปลี่ยนไป เขาเองก็รู้ค่ะ พิมพ์ไปแค่ไม่กี่ประโยค เขาก็พิมพ์กลับมาแล้วว่างอนอะไรนะคะ เห็นไหม เมื่อคนที่เราคุยกันเยอะๆอะ ถ้าการคุยเปลี่ยนไป คำพูดเปลี่ยนไปนะคะ สีหน้าท่าทางเปลี่ยนไป ทำไมเราจะไม่รู้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองว่ามันต้องมี something อะไรบางอย่างแน่นอนนะคะ ในเรื่องนี้นะสิ่งที่ทำได้คือนิ่งเฉยไว้และเตรียมใจนะคะ ว่าเขาเองอาจจะหายจากคุณไปในเร็ววันนี้ก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเองเตรียมตัวเตรียมการเตรียมใจไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวเราเมื่อมันมีกลิ่นค่ะ อย่าพยายามตื้อ อย่าพยายามฉุดรั้ง อย่าพยายามดึงไว้นะคะ เพราะมันจะทำให้หลายๆอย่างยิ่งแย่ลงนะคะ เขาอาจจะไปจากคุณได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือการอยู่เงียบๆอยู่ในที่ของเราค่ะ เขาไม่โฟกัสที่เรา เราก็ไม่โฟกัสที่เขา เขาไม่สนใจเรา เราก็ไม่สนใจเขานะคะ หาอะไรทำเยอะๆนะ ทดแทนการคิดถึง ทดแทนการอยากคุย ทดแทนความคิดถึงเขาด้วยกิจกรรมต่างๆ งานอดิเรกต่างๆค่ะ ความสนใจตัวเอง เอาเรียกได้ว่าหันกลับมาสนใจตัวเองก่อนดีกว่านะ เพราะว่ากลิ่นมันมาแล้วว่าไม่นานน่ะเราจะต้องเสียใจถูกไหม เพราะฉะนั้นทำใจตั้งแต่ตอนนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าสัญญาณมันมาแล้ว ต่อไปค่ะ ข้อ7 นะคะ คุณไม่เคยได้ออกไปเดทกับเขาเลยตั้งแต่เขาเปลี่ยนไปนะ เพราะอะไร เพราะเขาไม่อยากไปค่ะ เขาจะอ้างว่าเขาอยากอยู่บ้าน เขาอยากดูทีวีที่บ้าน เขาอยากดูซีรีส์ที่บ้าน อยากกินข้าวที่บ้านนะคะ ทั้งๆที่เมื่อก่อนเสาร์อาทิตย์ปุ๊บ ไปไหนดี นะ เดี๋ยวพาไป อยากไปไหนไปกันนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ มันกลายเป็นกลับหน้ามือหลังมือค่ะ เขาเองเป็นฝ่ายที่ไม่อยากที่จะไปไหน ฉันอยากอยู่บ้านฉันเหนื่อย ทำงานมา 5 วันแล้วเหนื่อยมาก บางคนทำงาน 6 วันแล้ว วันที่ 7 ขอพักเถอะ แต่เมื่อก่อนนี่ไปไหนไปกัน ลุยไหนลุย ลุยกันหมดทุกที่นะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เขาไม่อยากออกไปเดทกับคุณนะคะ เขาไม่อยากไปไหนมาไหนกับคุณนะ ก็เลยกลายเป็นข้ออ้างที่ว่าฉันอยากอยู่บ้านนั่นเองนะคะ มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ค่ะ อีกหนึ่งสัญญาณนะคะ ที่บ่งบอกว่าเขากำลังจะหายไป หรือเขากำลังต้องการที่จะเลิกลากับคุณไปนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อ7 เอ้ย ข้อ8นะคะ ขอโทษค่ะ ข้อ8นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาไม่เคยแนะนำคุณ ไม่เคยให้สถานะคุณกับเพื่อนๆของเขา ครอบครัวเขา ญาติๆของเขาเลย บังเอิญวันหนึ่งเดินไปเจอกันนะคะ เดินไปเจอเพื่อนเขานะคะ ทั้งๆที่คุณยืนอยู่ข้างๆ แต่เขาก็เลือกที่จะไม่แนะนำคุณนะคะ เลือกที่จะหันหน้าไปคุยกับเพื่อนแทน ไม่ได้แนะนำว่าคนที่มาข้างๆนี้คือใครนะคะ คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ มีตัวตนอยู่ตรงนี้นะคะ คือใครนะคะ เขาทำเหมือนคุณไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ เหมือนฉันเป็นผีเลยอะไรแบบนี้นะคะ ไม่มีตัวตน ไม่มีใครเห็นอะไรแบบนี้นะคะ เราก็เลือกที่จะคุยแต่กับเพื่อน คุย คุย คุยไป พอคุยเสร็จล่ำลาจบนะคะ ส่วนฉันก็ยืนแบบว่าเหวอ ยืนเหวอ ยืนเอ๋ออยู่ตรงนั้นแบบ หืม what ได้แต่ตอบไปแค่ what <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ อันเนี้ยมันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญ ไม่ได้ให้เกียรติกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ เพราะอะไร เพราะเขาเตรียมชิ่งแล้วนะ เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้เกียรติกับคุณแล้ว เขาไม่จำเป็นที่จะต้องแนะนำคุณให้กับเพื่อนของเขา เพราะอะไร เพราะเขารู้อยู่แก่ใจแล้วค่ะว่าเขาจะไปแล้วนะคะ เขาเตรียมจะชิ่งเตรียมเก็บของเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่รอเวลาเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นสัญญาณนะ สัญญาณเริ่มต้นนะคะ ถ้ามี 8 สัญญาณเนี้ย เตรียมตัวเตรียมใจได้เลย แต่ในบางคู่ค่ะ จากที่นัดเจอมาไม่มีสัญญาณใดๆเลยนะคะ ตอนเช้ายังกินข้าวด้วยกัน ยังบอกรักกันอยู่ ตอนบ่ายบอกเลิก เพราะอะไร เพราะเขาเตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วนะคะ เขาเตรียมการมาแล้ว เขารอเวลาเท่านั้นค่ะ และเขาเองดูฤกษ์ไว้แล้วว่าวันนี้ฤกษ์ดีของเขา ที่ฉันควรที่จะบอกเลิก นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ มันเลยเป็นเรื่องกระทันหันสำหรับเรานะคะ บางคนแบบช็อกไปเลยนะ ช็อกปุ๊บสมองจะว่างเปล่า ไม่มีอะไรอยู่ในหัว ไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ น้ำตาก็ไม่ไหลนะ ลูกค้านั้นหลายคนมีอาการแบบนี้นะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นค่ะ ช็อกจริงๆ อารมณ์แบบว่า ไม่มีน้ำตาสักหยดเหวอมาก แต่ยังมีสติอยู่นะคะ ยังรับรู้ทุกอย่างว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น แต่เราไปไม่ถูกแหละ เราแบบเคว้ง เราแบบ วึ่ง เกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็ตั้งสติดีๆนะคะ ปล่อยเวลาไปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปค่ะ เราจะเริ่มกลับมารีสตาร์ตตัวเองได้แล้วว่าโอเค เราเริ่มจะไล่เลียงเหตุการณ์ได้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเจอเหตุการณ์กระทันหันอย่างนี้ ก็ควรจะต้องให้เวลาตัวเองในการเรียบเรียงข้อมูลก่อนนะคะ เพราะบางทีแบบเครื่องมันเอ๋อไปนิดนึงนะ เพราะมันเจออะไรที่มันกระทบกับจิตใจแรงๆเนี่ย มันเอ๋อจริงๆนะ หลายคนเป็นนะคะ แต่ถ้ามันมีสัญญาณบอกมาก่อนแล้วค่ะ เราก็จะได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วยนั่นเองนะคะ เพราะเมื่อคนคนนึงเปลี่ยนแปลงไปเราย่อมรู้ดีอยู่แล้วค่ะ อยู่ที่ว่าคุณจะรับมือกับเหตุการณ์นี้อย่างไรนะคะ คุณจะพยายามดึงรั้งเขาไว้ หรือคุณจะนิ่งเฉยกลับมารักตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่รักเราแล้ว ความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปแล้ว จะไปดึงรั้งตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ และคนที่เจ็บก็คือเรานะคะ นัทไม่ได้สอนให้ทุกคนขึ้นคานนะ แต่นัทสอนให้รับมือกับสถานการณ์อกหัก สถานการณ์เลิกลาว่าขั้นตอนแรกเนี่ยเราควรจะรับมืออย่างไรนะคะ ไม่ใช่ว่าสอนไปปุ๊บทุกคนขึ้นคานหมดเลย เพราะฉันรักแต่ตัวเองนะ ไม่จริงนะคะ เมื่อคุณมีความรักครั้งใหม่ค่ะ ทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้นกว่าเดิม คุณจะไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง คุณจะรักเขาอย่างที่คุณควรจะรักนะคะ คุณจะไม่เจ้ากี้เจ้าการเขา คุณจะไม่จำกัดขอบเขตของเขานะคะ คุณจะไม่เอาเปรียบเขานะ มันเรียกรักความรักแบบนี้เรียกว่าเป็นความรักที่แท้จริง ความรักที่บริสุทธิ์จริงๆนะคะ เพราะคุณแบ่งครึ่งค่ะ ครึ่งหนึ่งฉันรักเธอ อีกครึ่งหนึ่งฉันรักตัวเองนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่เราสูญเสียความเป็นตัวเองไป เราให้เขาไปทั้งหมด ความสัมพันธ์มันก็จะแย่ลงนะคะ เพราะเราโฟกัสที่เขาคนเดียว เพราะเราให้ทุกอย่างเขาคนเดียวนะคะ เพราะเราทุกอย่างที่เรามีในชีวิตเราให้เขาหมดเลย นะคะ มันก็เลยจะกลายเป็นปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมี8สัญญาณเนี้ย ลองคิดดูค่ะ ว่าอยากรับมืออย่างไร ถ้าวันหนึ่งเขาหายไปจริงๆนะคะ ทุกอย่างมันต้องมีการวางแผน แผน1 แผน2 แผน3นะคะ แผน1คุณอยากทำตัวอย่างไร แผน2ถ้ามันเป็นอย่างนี้คุณจะทำอย่างไร แผน3ถ้ามันเป็นแบบนี้อีกแบบนึง คุณจะรับมือกับมันอย่างไร นะคะ ณัชแนะนำให้วางแผนไว้ก่อนเลย สัญญาณมันมาแล้ว กลิ่นมันมาแล้วค่ะ อีกไม่นานเขาไปแน่นะคะ อันนี้ณัชรับประกันนะ ถ้าเจอสัญญาณแบบนี้คือเขาไปแน่นอนนะคะ บางคนไปแบบพุบพับนะคะ กลางคืนยังคุยกันอยู่ตอนเช้าโดนบล็อกเรียบร้อยแล้วนะ งงไหม งง แต่ก็ เรียกได้ว่ามันก็มีเหตุผลของเขานะคะ ซึ่งในคลิปหน้าค่ะ ณัชจะมาบอกว่าเหตุผลอะไรที่เขาหายไปจากชีวิตคุณนะคะ มันมีเหตุผลอะไรบ้าง เหตุผลฮิตฮิตยอดฮิตอะไรบ้าง ที่ทำให้เขาหายไปจากชีวิตคุณนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะก็หมดแล้วเนอะ 8 สัญญาณที่ใครบางคนเนี่ยกำลังจะหายออกไปจากชีวิตคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้ววางแผนไว้ดีๆค่ะนะ ชีวิตมันต้องมีการวางแผนเนาะ แผน 1 แผน 2 แผน 3 เตรียมไว้เรียบร้อยเลยค่ะ เพราะเมื่อเกิดเหตุการณ์จริงๆ เขาหายจากคุณไปจริงๆ คุณจะไม่เคว้ง คุณจะมีแผนรองรับ คุณจะมีแผนสำรองแล้วว่าฉันรู้แล้วว่าฉันควรจะต้องไปอย่างไรต่อ ฉันควรจะทำตัวอย่างไรต่อนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ณัชด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปที่บอกว่าทำไมเขาถึงหายไปจากชีวิตคุณนั่นเองนะคะ เป็นภาคต่อของคลิปนี้นั่นเองนะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ณัชด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะคะ หาคำตอบกันว่าคำตอบมันคืออะไรนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย